ลงตรงไหนครับเนี่ย ลงมาแล้วขวาเลยนะ
ปล่อยรุ่นเลยเมื่อกี้
เจ็บเลยอ่ะ ไม่ขึ้นเหรอพี่
ฮะ ขึ้นดิ จริงๆถ้าลงร่องรถมันก็ไม่พลิกหรอก
กลัว
ใช่ป่ะ
พี่เอกลัวพี่เอกลัวกลัวที่มา
ฮะ ถ้าลงร่องรถ ร่องนิดเดียว แหม ยกห้าสบายอยู่แล้ว รถแม่งยิ่งสูงยิ่งหนาวจริงๆนะอย่างที่ใครเขาบอกนะ ดูดูวิโก้ดิ
อ่า
โอ้เดิมๆเออไม่ไม่มีพลิกอ่ะ
ไม่ต้องกลัวพลิกไง อ่า
เต็มที่ก็ลอยล้อล้อ นี่ไง ลำน้ำ ไหนวะ
เขาอยู่ที่ลานแล้วอ่ะ
โอ้วันนี้ทำกับข้าวแล้ว เหี้ยไฟชีกูก็ไม่มีทำไงวะ
ก็อยู่ใต้ผมอ่ะ วายชีผมเอาอยู่หรือเปล่า เออ
ไอ้แหลกอยู่รถใครวะ
พี่เอนุ่งอ่ะ
พี่พี่พี่ พี่ครับพี่ พี่พี่เอาแหลกด้วยเอาแหลก
เมื่อเช้ามาอัดมาคู่กับผม เฮ้ยโอ้โห ลงได้ปะเนี่ย
ซ้ายไว้ซ้ายไว้คุณเอเดี๋ยวให้เขาเอาแหลกก่อนคุณเอ คุณเอคุณเอเดี๋ยวเขาเอาแหลกก่อน ไม่ได้ยิน
เราไม่ให้บีบแต่นี่วะ
มา ซ้ายไว้อ้นซ้ายไว้ซ้ายไว้ ซ้ายไว้ซ้ายไว้ตรงมาตรงมา เออปล่อยเลยชนมาดิชนโอ้โหไม่ชนแล้ว
โอ้โห
โอ้โหปล่อยเกียร์ว่างเราไม่โคตรแสบเลย
ว่าเกียร์ว่างอะ <laughs> มันอยู่เกียร์ว่างวะ จ้าป่ะ
โอ้ย
มันอยู่เกียร์ว่างได้ไง
นะจะรู้จะรู้ทันไหมล่ะ นะผมจะรู้ทันไหมครับ นะ ไหนอ่ะไหนลานกว้างอ่ะ ไหนลานกว้างลำน้ำใหญ่ๆสวยๆตรงนี้เหรอ โอ้ตรงนี้
มันจะลานแต่ไม่มีน้ำ
นะ ตรงนี้เหรอจอดคลองหนึ่งก็ได้งั้นน่ะ
อ้าวเราเล่นทางออฟโรดเรามาเล่นออฟโรดเลยเนี่ย แต่เรากลัวไปหน่อยไงก็เลยช้า
โอ้น้ำมัน
ร้อนจังเลยนะ
โอ้ยโอ้เย็นเลยว่ะ แดงเย็นแล้วเว้ย โอ้โชคดีแม่งไม่มีหินว่ะ โอ้โอนแม่งเซียนเลยเดี๋ยวบอกเลยโอนแม่งปล่อยเยว่าลงเนินมาเลยพี่ สุดยอด
เนินโอ้โหเดินจิ๊บจิ๊บ
บอกเนินบนนะโอนแม่งปล่อยเยว่าลงมาเลย
เมื่อกี้ผมจะ ผมจะใส่เกียร์สองดันไม่สุดแน่
ไม่ได้เข้าเลยนะ
เออดันไม่สุดแล้วมันอยู่เกียร์หนึ่ง
เออ เขาเรียกอะไรวะเขาเรียกอาการว่าวเกียร์
เออ
ขึ้นขวาไปจอดข้างพีเคได้ไหมวะ
เราพี่เอ
เฮ้ยทำไมเขาไม่เดินหน้าไปเลย คุณเอเดินหน้าไปเลยไม่ได้เหรอ
เปิดวอลป่ะเนี่ย อันเนี้ย
นี่เอารถ ทับเดินไปเดินมาเดี๋ยวแม่งก็เรียบ อ้นเดี๋ยวเรานอนเนินๆบนเนินๆเนี่ยนะ เผื่อฝนตกแรงน้ำป่ามันไหลเราจะได้
ไม่น่าจะหนักเลย แต่ว่าฝนตกมีฝนตก
เฮ้ยแต่ตอน ที่เขาถ่ายรูปมามันสวยกว่านี้นะ
ผมไม่เคยเห็นเลย
มันมันสวยกว่านี้นะโป่งใหญ่อะที่เขาถ่ายรูปมา คือมัน มันเป็นหาดทรายเงี้ยใหญ่ๆเลยแล้วก็เป็นลำน้ำ ต้นไม้ตรงนี้ไม่มีเลยนะที่เขาถ่ายมา ใหญ่ไม่เป็นงี้วะ
หลังฝนมากเลยเปลี่ยนใหม่ต้นไม้มันโตอะพี่ ไม่ใช่ที่แล้วเขาอาจจะเป็นหลังฝนว่ะ นี่เพิ่งต้นฝนนะ
จริงๆมันน่าจะแรงกว่านี้ ไม่ไหว ท่านเอเขาไม่ค่อยสู้สู้รถเท่าไหร่หรอวะ
อืม
จอดข้างพี่เคเลยไหม นู่นน่ะข้างนู้นน่ะข้างนู้นน่ะ
นี่เคอยู่ไหนนี่เคอยู่นี่
นี่ไงพี่เคนี่จอดข้างนู้นเลยที่พี่จะกู้ยืนน่ะ
นี่ไงหาดทราย
ก็เนี่ยเราก็ขึ้นนี่ไปเลยนี่ขึ้นเนี่ย
อ๋อให้พี่ให้อะไรก่อน
เขา
เราไม่เข้าช่องนี้เลย
เข้ามาละ เออโอนเข้าช่องนี้ก็ได้นี่หว่า เนี่ยดันต้นนี้ไปเลยดันต้นนี้ ดันไปเลยดันไปเลย
ถอย
เออนั่นแหละไปดิไปดิโหสู้หน่อยดิ หลังต้องห่างชนไปเลยโอเค ไปอ้นดิ้นเลยดิ้นเลยไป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 หลังยาวไปลงน้ำแม่งเลยพ่อ
เขาซ่องเลยเขาซ่อง
เยี่ยม นี่เดี๋ยวข้างรถไปอ้นเคลียร์พื้นที่เลย กลางสองสามเต็นท์
ได้เลย
พี่เค
มีหลังคาใหญ่ หาหินหาหินลองลอง ดับได้